อุ้ยทำอะไรอะคะแม่ อันนี้คืออะไรอะคะ
ใส่น้ำร้อนลงไปโลดค่ะ
เรากะไหมคะ
ไม่ต้อง
เราใช้ใจใช่ไหมคะ ทำไมไข่น้อยจังเลยอะสองฟองเองอะ
ก็ให้มันเหลวให้มันเหลว ให้มันเหลวเหลว
แล้วมันจะอิ่มเหรอแม่
อิ่มสิเพราะว่ามันมีอย่างอื่นด้วย ก็ใส่ผงนัวเข้าไป นิดหน่อย
ไม่พอเราใส่อีกดิ
ยา
โอ้ยเลยไม่มีเนื้อสัตว์เลยเหรอ
มีนู่นอยู่ทางนู้น แล้วก็ใส่นี้ลงไปนิดนึง
อันนี้ของใคร
ของใครก็ไม่รู้ค่ะ
โอ้โห ใช้ไม่บรรยาบรรยังเลย
ใส่ไป
กินไข่ตุ๋น
กินไข่ตุ๋น
ทำไมไม่ซื้อกุ้งเด้งมาแปะโปะข้างหน้าอร่อย
แพงไปค่ะ กินอย่างนี้แล้วค่ะ
ใส่น้ำยัง
ใส่ไปแล้วค่ะ ทีนี้ใส่พริกไทยของใครก็ไม่รู้นิดนึง โอ้ยหมดเลยตายแล้ว
เราก็ใช้ให้หมดเลย
อ๋อใส่ลงไปค่ะหมดค่ะ
เอาไปเติมน้ำแล้วก็กั้วไหมอ่ะ
อุ้ยเกินไป
ใส่น้ำไปเยอะ
สองฟองเองตะกวางนี่มันจะไม่ใช่ไข่แล้ว
มันดูไม่อิ่มเลยอ่ะ
ๆใส่น้ำอีกสักนิดนะ
เอาใส่น้ำอีกนิดนึงไปค่ะ
ไม่งั้นแข็ง
ใช่ค่ะ
แต่ชอบกินนุ่มหรือกินแข็งปากดีอ่ะ
น้ำก็ไม่ค่อยจะมี
ถ้าใส่น้ำเยอะมันจะสุกไหมอ่ะ
อย่าใส่เยอะมากเดี๋ยวมันแข็ง
ซู แน่ พอเราใส่แต่ก็บอกใส่อย่าใส่เยอะ
อุ้ย จางแล้วอ่ะ
ใส่ น่าจะสิ
ดูไม่เจ้มแล้วอ่ะ
อ่ะแล้วก็เข้าไมโครเวฟโลดค่ะ
เท่าไหร่ครับ
กะเอาค่ะ
จนกว่าจะสุก อ๋อปิดทำไมอ่ะ
ให้มันอบค่ะ ไปค่ะ ใส่ไปเลย4 นาที
10 นาที
เกินไปค่ะ
10 นาทีพอต้องกินนะคะผู้ชาย
แต่ก่อนก็ไม่ต้องนอนดีกว่าไปนอนไปตั้งแต่ตี 3
ไหนคะ อุ้ย
โอ้ย เฮ้ยมันสุกด้วยตะกวาง
สุกได้ไงยังไม่เห็นอะไรเลย
นี่ไง เนี่ยมันเนื้อสุกแล้วเด้
โอ้ ย
ย
เป็นห้องอาหารที่เสียงดังมาก
ตีไปก่อนก็ไม่ต้องนอนกันหรอกค่ะ
น่ากินอยู่เดี๋ยวนี้
กินกับอะไรอ่ะ
ฮะ อันนี้มันคือ
กะหล่ำดอกกุ้ง
กะหล่ำดอกกุ้งผัดกุ้ง
กับไข่ตุ๋นอุ้ยได้วางบนข้างหน้าค่ะ
อุ้ยผู้ชายมาหาด้วยแหละ